สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง OHMSHOWstudio นะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องวงจรปิดนะครับ แบบใช้กับขั้วหลอดไฟนะ เป็นขั้ว e27 แบบหมุนเกลียวเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้เป็นแบบ panoramic นะ ไม่ใช่เป็นแบบ 360 องศานะครับ เหมือนตัวที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะ ตัวนี้นะครับสามารถที่จะบังคับหมุนได้นะครับ แล้วก็ปรับก้มเงยได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าขั้วมันเป็นขั้วแบบ e27 นะผมว่ามันก็ทำให้สะดวกดีนะครับ สามารถที่จะ หมุนได้นะเพราะนั้นภาพมันจะชัดกว่าแบบ 360 องศานะครับแบบ panoramic นะภาพจะชัดกว่านะครับเพราะว่ามันบังคับทิศทางเดียวมันก็หน้ากว้างแค่ประมาณ 170 องศาอะไรแบบนี้นะครับ ก็ทำให้เกิดความคมชัดมากขึ้นนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ แล้วก็การโหลดแอป แล้วก็การติดตั้งแอปอะไรต่างๆนะครับผม
OHMSHOWstudio.
นี่มาแล้วนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ผมสั่งมาพร้อมกับเมมขนาด 16 กิกนะครับ ได้อยู่ได้อยู่นะครับ นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ ที่ผมบอกนะ เพราะว่ามันจะมีขั้วเกลียว e27 แบบนี้มาให้เลยนะครับ มันก็ทำให้ติดตั้งง่ายขึ้นนะ เราไม่ต้องไป ยึดเจาะอะไรมาก บางคนต้องการที่จะเสียบเข้าไปในส่วนของโคมไฟเก่าอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะครับ ทดแทนได้เลย อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการติดตั้งมาให้นะครับ มีคู่มือมาให้ ก็จะมีอุปกรณ์ในการยึดติดนะ มีน็อตกับพุกมาให้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์สำหรับจิ้ม reset นะครับ จิ้ม reset เหมือนของโทรศัพท์เรานะ ในกล่องก็จะเป็นแบบนี้ออกมาแล้วนะครับ นี่เวลาติดยึดติดแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นขั้วแบบนี้ใส่เข้าไปกับชุดหลอดไฟ เห็นไหม ตัวนี้มันจะหมุนได้แล้วก็หมุนออกมานี่ได้ น่าจะหมุนลงมาได้ถึง 90 องศาเลยนะครับ มีเป็นแสงเป็นหลอด LED ให้ด้วยนะ อินฟราเรดก็มีเอาไว้ดูกลางคืนนะครับ ชอบอ่ะ แล้วมันดูไม่ง้องแง้งดีนะครับดูแน่นหนาดีนะครับ เดี๋ยวจะทำการใส่นะครับ ตัวกล้องเข้าไปในเต้ารับแล้วนะครับ ก็คือตัวที่มันเป็นขั้วหลอดไฟแบบ e27 นะครับผมนี่ผมก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงต่อนะ เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ไฟเข้าแล้วนะครับ รอดูปฏิกิริยาเขาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะเปิดมาครั้งแรกนะครับ เขาก็จะมีการเช็คตัวเองก่อนนะ หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนขึ้นหมุนลงนะครับ เพื่อเช็คระบบพวกมอเตอร์อะไรต่างๆนะครับ มันจะมีเสียงแบบเราจะได้ยินเสียงมันจะดังแก๊ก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 นะครับ พร้อมแล้วทีนี้เราก็มาเตรียมโหลดแอปกันนะครับ ก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ ค้นหานะครับ YCC 365 นะครับ เอา 365 plus ก็ได้นะ แล้วก็กดติดตั้งไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้ง ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยนะ แล้วก็กดเปิดเลยนะครับ นี่เขาก็จะแนะนำฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวอะไรแบบนี้นะครับ ให้อันนี้ว่าปลอดภัยและเชื่อถือได้ การตรวจจับระยะไม่พลาดเบียป้อนก็คือล็อกอินนะครับ ยินดีต้อนรับสู่การใช้แอปนี้สำคัญ ป้อนข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ตกลง ลองดูนะว่าอย่างผมมาลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ลองดู ลงทะเบียนไปแล้วก็เข้าใช้ได้เลยนะครับ แต่ส่วนใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะ ก็ลงทะเบียนไม่ยากหรอกนะครับ ก็แค่ใช้อีเมลนะครับ แล้วก็ใส่ ป้อนอีเมลเข้าไปนะครับ แล้วเขาก็จะส่งลิงก์เข้ามาให้กด confirm ยืนยันในอีเมลอีกทีหนึ่งนะเราก็เข้าไปกดแค่นั้นเองนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าแอปใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ พอเข้ามาหน้านี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็กดบวกนะครับ กดเพิ่มไปเลยนะครับ กล้อง smart นะครับ ใช้อันแรกก่อนนะ สแกนโค้ดเพื่อเพิ่มนะครับ แต่อย่าลืมนะอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องจับ Wi-Fi นะครับ ที่มันเป็นตัว 2.4 ก่อนนะถ้าบ้านใครเป็น Wi-Fi router ใหม่ๆ แบบนี้จะมีเป็น Wi-Fi 5 Wi-Fi 6 นะครับ เราพยายามถ้าไปใช้พวกกล้องวงจรปิดใช้ 2.4 นะ เพราะมันจะนิ่งแล้วก็ค่อนข้างเสถียรนะครับ เอาใหม่นะ กล้อง smart สแกนเพิ่มนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่า1โปรดรอคอยหลังเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็จนกว่าไฟแสดงอุปกรณ์กระพริบหรือได้ยินเสียงปิ๊บนะครับ คลิกขั้นตอนต่อไปเราเพิ่มอุปกรณ์เปิดอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เห็นไหมครับ ตรงนี้เขียนว่าอุปกรณ์เปิดอยู่นะครับ เรากดเข้าไปแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็อนุญาตให้เข้าถึงตำแหน่ง ต่อไปก็ใส่ Wi-Fi ครับ ใส่ password ใส่ password Wi-Fi ของที่บ้านเรานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอา QR code นี้ส่องเข้าไปที่กล้อง นะครับ ลองช้าๆดูนะครับ ให้มันอ่านดูช้าๆนะครับ ลองถอยเข้าถอยออกดูนะ เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าให้รักษาระยะห่างอยู่ที่ประมาณ 15-20 เซนนะครับ สำเร็จแล้วนะครับ เพิ่มสำเร็จแล้ว แล้วเราก็เขาก็จะให้ตั้งชื่อนะกรอกชื่ออุปกรณ์ใหม่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมก็บอกว่าจะเป็นห้องรับแขกครับผมก็ใช้ของเขาเลยนี้นะห้องรับแขกตรงนี้นะครับ แล้วก็ เริ่มลองใช้งานดูนะครับ นี่ออนไลน์แล้วขึ้นออนไลน์แล้วตรงนี้ไม่ใช่บ้านผมนะมันเป็นรูปเบื้องต้นก่อนนะครับ เราต้องกดเข้าไปในนี้ก่อนนะ นี่มาแล้วนะครับ เห็นแล้วเห็นโทรศัพท์ตรงนี้แล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้นะรู้สึกว่ามันจะยังกลับหัวอยู่นะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ตัวกล้องมันจะต้องนะครับ ติดอยู่ลักษณะแบบนี้กลับหัวแบบนี้นะครับ นี่มาภาพมันถึงจะเป็นแบบธรรมดาเห็นไหมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูผมก็ไปสั่งกลับหัวของมันก่อนนะ อย่างเงี้ยครับเนี่ยเห็นไหมเห็นหน้าผมไหมมันจะกลับหัวอยู่เห็นไหมครับ มันกลับหัวอยู่อย่างนี้นะเราก็เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าด้านบนนี้นะครับ ตั้งค่าด้านบน จากนั้นนะครับไปเลือกที่ ตั้งค่าเพื่อตั้งค่าอุปกรณ์นะครับ ตั้งค่าอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ มันจะมีหมุนภาพ 180 องศาแบบนี้อยู่นะครับ กดเข้าไปตึ๊บนะครับแล้วลองกลับไปดูอีกทีหนึ่ง ภาพมันกลับมาเป็นปกติแล้วเห็นไหมครับ ภาพกลับมาแล้วตอนแรกมันกลับหัวอยู่นะเมื่อกี้นี้นะครับ ภาพกลับมาแล้วนะครับภาพกลับมา เป็นปกติแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปติดตั้งจริงๆผมจะต้องกลับหัวนะแล้วก็ต้องเราไปสั่งกลับภาพ180อีกทีหนึ่งนะครับทางด้านเมนูของตัวแอปพลิเคชันก็ไม่มีอะไรมากครับตรงนี้ก็จะเป็นเปิดปิดลำโพงนะครับบางทีมาดูใกล้ๆเสียงลำโพงมันจะหอนมันจะกวนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวจับภาพหน้าจอนะครับที่เป็นรูปกรรไกรตรงนี้นะครับปุ๊บมันก็จะบันทึกภาพหน้าจออย่างรวดเร็วไปเลยนะครับอันนี้ก็ได้เป็นไมโครโฟนนะเอาไว้กดพูดนะครับ เราต้องให้สิทธิ์เขาด้วยนะอนุญาตก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0มันจะวิดวิดหน่อยหนึ่งนะเพราะมันอยู่ใกล้กันนะครับสัญญาณอันนี้ก็จะเป็นบันทึกวิดีโอนะครับพอเรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะบันทึกวิดีโอลงที่โทรศัพท์นะครับไม่ได้บันทึกลง ตัวกล้องนะตัวกล้องนี้เดี๋ยวเราจะต้องใส่ Memory Card อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้มันบันทึกลง Memory Card นะครับ ส่วนปุ่มต่อไปก็จะเป็นขยายให้มันเต็มหน้าจอนะครับ นี่เห็นไหมขยายเต็มหน้าจอแล้ว เมนูทางด้านล่างนะครับเมนูทางด้านล่างนี้นะครับ ก็จะมีเป็นข้อความก็คือข้อความของแอปนะครับแจ้งเตือนอะไรบางทีถ้าเกิดว่าเราตั้งแบบว่า ตั้งตัว smart ไว้ที่มันแจ้งเตือนเวลามีคนเดินเวลามีการเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยให้มันแจ้งเตือนนะครับ กดต่อไปตรงนี้จะเป็น gimbal นะครับก็สามารถที่จะ สั่งให้กล้องมันทำงานแบบเคลื่อนไหวนะครับ สั่งให้กล้องมันทำงานหมุนซ้ายขวาเงยก้มเงยอะไรแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม มันก็จะหมุนไปนะครับ มันก็จะหมุนไปตามคำสั่งเรานะครับ ก้มเงยได้นี่เงยสั่งให้เงยขึ้นไปนะครับ เงยก้มลงก็ได้ตัวนี้เงยได้ถึงแบบ90องศาเลยนะเงยได้แบบ นี่ขึ้นไปสุดแบบนี้เลยนะครับเหมาะกับการใช้งานแบบติดตั้งเพดานแบบกลับหัวนะมันจะมองเห็นแบบ90องศาลงมาได้นะครับ เมนูต่อไปนี้ตัวนี้เป็นปฏิบัติการนะครับก็จะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับตัวของกล้องนะครับตัวนี้นะครับเขาบอกว่ากดไอคอนค้างไว้นะครับเพื่อลาก และปรับลำดับอ๋อนะครับ ก็คือมันย้ายตำแหน่งได้นะว่าเราจะให้มันเป็นแบบไหนบ้างนะครับตัวนี้จะเป็นแสงสว่างเราให้มันเป็นออโต้ไว้นะครับเวลาที่ ไฟมืดปุ๊บเนี่ยหลอดไฟนี้มันก็จะติดนะครับผมหรือว่าเวลาอย่างผมเคยมีกล้อง อยู่ไอตัวเก่านั้นนะครับเวลากลางคืนปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ไฟไม่ได้ติดตลอดนะ นอกจากว่ามีการเคลื่อนไหวมีคนเดินผ่านปุ๊บไฟมันก็จะติดนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันเป็นแบบนั้นไหมนะครับ การมองเห็นตอนกลางคืนลองเข้าไปดูก็ตั้งเป็นออโต้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาภาพมาให้ดูอีกทีนึงว่ากลางคืนภาพมันเป็นยังไงภาพมันเขียวมันดำหรือว่าเป็นสีนะครับตัวนี้เป็นปุ่มปิดเครื่องนะครับอันนี้คือการติดตามอัจฉริยะนะครับมันจะติดตามการเคลื่อนไหวนะครับอันไหนมีการเคลื่อนไหวมันก็จะหมุนไปหมุนมานะผมว่า แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่การใช้งานดีกว่าว่าใครจะต้องตั้ง โหมดนี้นะครับ แต่ผมไม่เอา <laughs> รู้สึกว่ามันน่าเกินไปแต่แล้วอาจจะไว้ถ้าเกิดก็ถ่ายทอดสดได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ มันเป็นอันไหนเคลื่อนไหวมันก็จะตามนะครับ อันนี้เป็น cloud นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา login cloud ไว้นะครับ ก็ สั่งซื้อกับเขาได้นะหรือว่าอันนี้ก็จะเป็นการแชร์ตัวกล้องออกไปเพื่อให้ญาติเราหรือว่าเราต้องการให้คนมาดูกล้องอันเดียวกับเราได้เรามากดเพิ่มสมาชิกตรงนี้เอานะครับ เราจะส่งลิงก์ไปให้ แต่ว่ามันจะดูได้ไม่ตลอดนะ มันจะมีอายุการใช้งานของมันอยู่นะครับ1 ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับ ว่าถึงจะใช้ QR code นี้ได้อะไรแบบนี้ถ้าสแกนนะหรือว่าเป็นลิงก์ไปนะครับ ตัวนี้ข้อสังเกตก็คือจะเป็นเหมือนกับไอ้พวกข้อความอะไรต่างๆ การสังเกตความถี่ในการแจ้งเตือน อ๋อ อันนี้เกี่ยวกับการแจ้งเตือนต่างๆ เวลาที่หยุดการแจ้งเตือน ตรวจจับการเคลื่อนไหว ตรวจจับเสียง อ๋อ นะครับ การเล่นตรงนี้ก็หมายความว่า เรายังไม่ได้ใส่การ์ดไงนะครับ เรายังไม่ได้ใส่การ์ด ถ้าเกิดว่าเรา login cloud อยู่ก็ดูใน cloud ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดการ์ดปุ๊บตรงเนี้ย เราก็สามารถที่จะเห็นขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่การ์ดให้ดูอีกทีหนึ่งนะ Memory Card นะครับ วันนี้ผมสั่งซื้อพร้อมกับกล้องมาเลยเนี่ย ตัวนี้นะก็อยู่ที่ประมาณ 500 นะครับ ประมาณ 514 บาทก็นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมจะได้เมมขนาด 16 กิกนะครับ เมมขนาด 16 กิกตัวนี้คลาส10นะ เป็น A1 เลยคือเมมพวกนี้ที่ใช้กับกล้องวงจรปิดต่างๆเนี่ย หรือว่ากล้องในรถเนี่ย ต้องใช้ของแท้ของดีๆนะครับ ไม่งั้นมันจะมีปัญหานะ บันทึกภาพแล้วหายภาพเสียอะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้ 16 กิกจะอยู่ได้ประมาณ 4-5 วันนะครับ จะสามารถที่จะดูย้อนหลังได้ 4-5 วันนะครับ พอมันเต็มแล้วมันก็จะเขียนทับวนไปเรื่อยๆนะครับ แนะนำให้นะครับ ใส่เข้าไปในกล้องเลย แล้วก็ใช้แอปนะครับ ควบคุมกล้องอ่ะเป็นตัว format นะครับ เพราะว่าผมเจอมาหลายเคสอ่ะหลายคนนะครับ ไป format จากคอมพิวเตอร์หรือว่าจากที่อื่นมาอะไรเงี้ย หรือว่าบางทีก็ไม่ได้ format นะ มันก็แบบใช้ไม่ได้นะครับ บางทีเจอเคสใช้ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวของเขาเองเป็นตัว format เนี่ย มันจะชัวร์สุดนะครับ เพราะว่ามันจะสร้างพวก partition อะไรต่างๆ ให้เหมาะกับการใช้งานของเขาเองนะครับ น่าจะใส่ด้านนี้นะครับ น่าจะเอาด้าน สีไว้ด้านหลังแบบนี้ กดลงไป กดลงไปให้มันดังแก๊ก มันจะอยู่แบบนี้นะครับ ลองเข้าไปที่ตั้งค่าดูนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคำสั่ง format มันอยู่ที่ เมนูไหนนะครับ นี่จัดการ SD card นะครับ ตรวจระบบไม่ได้ตรวจพบ SD card ตรวจสอบแน่ใจว่ากดแล้วหรือถอดออกใหม่แล้วนะครับ มันยังไม่เจอ SD card นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้สามารถที่จะเลือกความคมชัดได้นะครับตุ่นมันจะอยู่ตรงมุมตรงนี้นะ เห็นไหมไปให้เป็น HD กับเป็น SD นะครับ ความคมชัดแตกต่างกันเหมือนกันนะครับผมเลือกเป็น HD เอาไว้เลยนะครับ ความคมชัดจะเยอะกว่านะครับ ถ้าใส่เมมแล้วไม่เจอแบบผมนะ ลอง restart เครื่องดูสักรอบหนึ่งนะครับ กด restart ที่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับปุ่มสีฟ้านี้นะครับ restart อุปกรณ์ เดี๋ยวดูอาการ มาแล้วนะครับ
มาแล้วนะครับ
เนี่ยถ้าเกิดว่าเปิดลำโพงไว้แล้วก็พูดใกล้ๆกันจะเป็นแบบนี้นะครับต้องปิดลำโพง เดี๋ยวผมไปดูที่เมมอีกทีหนึ่งนะครับ จัดการ SD สถานะ SD ใช้ประโยชน์ได้โหมดการบันทึกยังไม่มีบันทึก format SD card นะครับผมกด format ตรงนี้สักรอบหนึ่งนะครับ format SD card สำเร็จแล้วนะครับ ไปดูโหมดการบันทึกนะครับ เราไปเลือกเป็นบันทึกต่อเนื่องนะอันนี้มันเลือกว่ามันตั้งค่าไว้อยู่ที่ไม่บันทึกนะครับ อันนี้บันทึกการเตือนภัยคือมันจะบันทึกเมื่อมีการแจ้งเตือน หรือว่ามีการ สมมติเราตั้งเป็น smart เอาไว้ครับคือว่ามันจะมีการขยับจับแบบภาพผู้มีการเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเราไม่ต้องหรอกเราให้บันทึกต่อเนื่องไปเลยนะครับเลือกว่าเป็นบันทึกต่อเนื่องนะครับทีนี้มันก็จะเริ่มบันทึกแล้วนะครับตั้งค่าการปลุกตรวจจับการเคลื่อนไหว กลางพื้นที่ตรวจจับ อ๋อเลือกพื้นที่ตรวจจับได้ด้วยนะว่าให้มัน สมมติเหมือนกับเวลากลางคืนอย่างเงี้ยนะครับว่าเวลากล้องมันปิดแล้วเนี่ยมันจะมีเป็นอินฟราเรดออกมานะครับเป็นสีแดงๆนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็เวลาเราปิดไฟในบ้านหมดเนี่ยแล้วเราเดินผ่านกล้องมาเนี่ยนะครับมันจับได้นะครับมันก็จะเปิดไฟออกมานะครับส่วนต่างๆก็จะต้องลองไปเล่นดูนะครับก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับ ตั้งค่าเวลา สวิตช์อุปกรณ์เวลาเปิดกับหมุนภาพเดี๋ยวผมพอไปติดกับหัวก็ต้องมาพลิกตรงนี้กลับด้วยนะครับ วิสัยทัศน์กลางคืนเบานี้ตรงนี้มันจะเป็น ไอตัวไฟนะครับเวลากลางคืนนะจะเปิดแบบอัตโนมัตินะครับลองกดเปิดสวิตช์ดูนะครับนี่เห็นไหมมันจะไฟจะติดแบบนี้นะครับ กลางคืนถ้ามีคนเดินผ่านกล้องกลางคืนเนี่ยมันจะติดแบบนี้เลยนะถ้าเราตั้งแบบอัตโนมัติเอาไว้นะครับ วิสัยทัศน์กลางคืน เปิดเลยก็ได้ลองเปิดดูนะครับอย่างตอนนี้มันสว่างอยู่อ่ะดูเดี๋ยวว่ามันจะเป็นยังไง ภาพมันจะออกมาเป็นแบบไหนนี่ภาพจะเป็นขาวดำเดี๋ยวผมลองปิดไฟตรงนี้ อินฟราเรดทำงานอัตโนมัติเลยเห็นไหมครับ ไฟจะทำงานอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ถ้าเวลากลางคืนนะครับ ถ้ามีการเคลื่อนไหวแบบนี้นะแต่ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็จะดับไปเองนะครับ เปิดแล้วนะครับผมก็ไปตั้งค่าคืนนะให้มันเป็น แบบอัตโนมัติเอาไว้นะครับวิสัยทัศน์กลางคืนให้เป็นอัตโนมัติเอาไว้นะครับ ป้องกันการสั่นไหวก็คือความถี่ 50 เฮิรตซ์ไมโครโฟนอุปกรณ์ทำงาน buzzer คือการแจ้งเตือนเวลามีการเคลื่อนไหวแล้วมันจะดังปี๊ดปี๊ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับกลางคืนก็ไม่ต้องเปิดหรอกนอกจากว่าเราไม่อยู่บ้านนะครับสมมติว่าเราไม่อยู่บ้านแล้วเราต้องการที่จะเปิดการแจ้งเตือนเอาไว้ก็ใช้ได้นะครับ ติดตามแบบ smart ก็เวลามีการเคลื่อนไหวก็ให้กล้องมันหันไปหาตลอดนะครับ เวลาว่าง 15 นาทีแบบนี้คือน่าจะเป็นเวลาที่เป็นโหมดแบบโหมด sleep นะครับ เช่นถ้า ไม่มีการเคลื่อนไหวเลยเป็นภาพนิ่งๆอยู่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ให้มัน ตัดทุก 15 นาทีนะครับ
เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับ ระบบอินฟราเรดนะ แล้วก็จะให้ดูภาพตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ การทดสอบ โหมดของการจับการเคลื่อนไหวนะครับ ของตัวกล้องนะ เมื่อเวลาที่เราปิดไฟแล้วนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวผมจะปิดไฟนะ เดี๋ยวผมจะเดินไปปิดไฟนะครับ ปิดไฟ
เห็นไหมอินฟราเรดทำงานนะครับ จะเป็นไฟสีแดงแบบนี้นะครับ ติดแล้วเห็นไหม ตอนนี้นะครับ ไฟติดสว่างนะครับ ก็ความสว่างก็ประมาณนี้นะครับ นี่สว่างได้ออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพในกล้องอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดมาอีกทีหนึ่งนะครับ สว่างอยู่ประมาณ1นาทีนะแล้วเดี๋ยวมันจะดับไปนะครับ ขณะที่ไฟมันดับนี้นะ ระบบเซ็นเซอร์ motion sensor มันจะทำงาน มันจะตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวไฟจะไม่ติด แต่ถ้าพอมีการเคลื่อนไหวเมื่อไหร่นะครับ ไฟมันจะติดขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวคอยดูนะครับ ผมจะอยู่นิ่งๆสักพักหนึ่งเพื่อให้เซ็นเซอร์มันตัดไปครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองลุกแล้วก็ขยับดูนะครับ เพื่อให้เซ็นเซอร์มันทำงาน ตอนนี้ ไฟ ดับไปแล้วนะครับ เพราะว่าภาพที่มันจับมาเนี่ยไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับพัดลมผมก็ล็อกสายไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็นั่งอยู่เฉยๆแบบนี้ แล้วเดี๋ยวคอยดูเวลาที่ผมลุกขึ้นยืนนะครับ พอเซ็นเซอร์มันจับการเคลื่อนไหวได้ไฟมันจะติดนะครับ น่าเห็นไหมแค่ลุกขึ้นยืนแค่นี้ไฟก็ติดเลยนะครับ อันนี้เป็นเหมือนการแบบโหมด ผมเอาไว้เวลากลางคืนนะเวลาเราออกมาจากห้องนะครับ ก็ไฟมันก็จะสว่างเองอัตโนมัติเวลาเราเดินผ่านกล้องนะครับ ก็โอเคดีนะใช้ได้ดีนะครับ ภาพกลางคืนก็คมชัดดีนะครับ เวลาที่มัน เป็นไฟอินฟราเรดกลางคืนนะมันก็ชัดดีแต่ว่ามันเป็นขาวดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวแอปมันนิดนึงนะครับ ว่าในเรื่องของการบันทึกนะครับ เดี๋ยวเผื่อบางคนสงสัยนะครับ ผมไปเจอนะครับ ว่าสมมุติว่าเวลาที่เรานะครับ เข้ามาดู เวลาที่เราเข้ามาดูนะครับ แล้วเราก็มาเลือกในส่วนของ play ข้างล่างนี้นะครับ การเล่นนะครับ การเล่นจะเห็นว่าการบันทึกนะครับ มันจะเป็นแหว่งๆแบบนี้เห็นไหม ตรงไหนที่มีการเคลื่อนไหวนะครับ ตรงไหนที่มีการเคลื่อนไหว มันจะทำการบันทึกนะครับ เห็นไหมส่วนตรงไหนเนี่ยที่มันไม่มีการเคลื่อนไหวก็คือในภาพนะครับ ในตัวกล้องเขาตรวจจับไม่เจอการเคลื่อนไหวอะไรเนี่ยเขาจะไม่บันทึกนะ เพราะว่านะครับ เพราะว่า มันตั้งโหมดการบันทึกแบบเตือนภัยเอาไว้เดี๋ยวผมจะเปิดดูครับ จะให้ดูว่าเนี่ยนะครับ ช่วงเดี๋ยวให้ดูหน่อยช่วง
ประมาณที่2ที่3อะไรเงี้ยของผมมันจะไม่มีการบันทึกเลยเห็นไหมมันจะขึ้นว่าช่วงนี้ไม่มีวิดีโออันนี้คือระบบไม่ได้เสียนะการ์ดไม่ได้เสียนะครับคือมันตั้งบันทึกแบบเตือนภัยไว้ก็คือว่าเมื่อมีการเคลื่อนไหวผ่านกล้องอะไรเงี้ยมันถึงจะเริ่มทำการบันทึกเท่านั้นนะครับไปดูนี่ช่วงตีเนี่ยผมมาย้อนดูเนี่ยช่วงประมาณแบบ ตี 2ตี 3อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตี 3ตี 4ตี 5ซึ่งทุกคนนอนกันหมดแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็จะไม่มีการบันทึกนะครับ ทีนี้ไปตั้งค่ายังไงนะเราไปตั้งค่าทางด้านบนกดทางด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่จัดการ SD card ตรงนี้นะครับ ไปเลือกที่โหมดการบันทึกตรงนี้เห็นไหมโหมดการบันทึกนะครับเราไปเลือกถ้าบันทึกการเตือนภัยแบบนี้นะมันก็จะบันทึกเฉพาะมีการเคลื่อนไหวครับเหมือนของผมที่ถูกตั้งไว้แต่ถ้าใครไม่โอเคไม่สบายใจอยากจะให้มันบันทึกตลอดต่อเนื่องตลอดเวลานะครับมันก็จะการ์ดมันจะถูกเขียนทับแต่ว่าอันนั้นคือมันจะมีข้อดีข้อเสียก็คือมันบันทึกตลอดก็จริงแต่ว่าการ์ดมันจะถูกเขียนตลอดเวลานะครับซึ่งก็จะลดอายุการใช้งานของตัวการ์ด นั่นเองนะครับแล้วก็แค่ไปเลือกบันทึกต่อเนื่องแบบนี้นะครับมันก็จะบันทึกตลอดเลยไม่ว่าจะมีอะไรผ่านกล้องหรือไม่มีอะไรแบบนี้นะครับก็มาให้มาดูตรงนี้นะบางคนเห็นว่าเดี๋ยวมันเป็นแหว่งๆทำไมบันทึกบ้างบางทีไม่บันทึกบางทีมันถึงขึ้นว่าไม่มีวิดีโอจริงๆแล้วคือมันไม่ได้บันทึกมันไม่ได้เสียนะครับโปรแกรมมันไม่บันทึกเพราะว่าไม่มีการเคลื่อนไหวนั่นเองเนื่องจากเราไปตั้ง การบันทึกแบบเตือนภัยเอาไว้โอเคครับ และก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าการ์ดมันจะเต็มนะครับเพราะว่าพอมันบันทึกจนสุดเต็มการ์ดแล้วมันก็จะวนไปบันทึกใหม่เริ่มต้นใหม่นั่นเองนะครับมันก็จะวนทับไปเรื่อยๆนะครับมันบันทึกได้7ตัวนี้16กิกเนี่ยมันบันทึกได้ประมาณ4วันใช่ไหม มันก็จะย้อนกลับไปเริ่มลบของเก่าตั้งแต่วันที่1เป็นต้นมามันก็จะค่อยๆไล่เขียนซ้ำเขียนทับของเก่าลงไปเรื่อยๆนะครับวันเก่าๆอ่ะวันที่1ถึง4ใช่ไหมพอเริ่มวันที่5วันที่1ที่เคยถูกบันทึกไว้ก็จะถูกลบแล้วก็เขียนทับของวันที่5ลงไปนั่นเองนะครับมันจะวนไปแบบนี้นะครับระบบของตัวการเขียนบันทึกของกล้องนะครับ
โอเคนะครับก็เรียบร้อยไปนะครับ ในเรื่องของการรีวิวตัวกล้องนะครับ Wi-Fi Camera ตัวนี้นะครับซึ่งมัน หมุนตัวนี้หมุนรอบได้360องศาเลยนะครับแล้วก็มุมก้มเงยตรงนี้ขึ้นมาได้ถึง90องศาเลยนะครับขึ้นมามองตรงๆนี้ได้เพราะว่า มันเป็นอุปกรณ์ที่นะครับเหมาะกับการติดตั้งแบบกลับหัวนะครับก็คือมันจะต้องกลับหัวไปแบบนี้นะครับแล้วก็ไปสั่งฟลิปภาพในแอปอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าแล้วเวลามันมองลงมาสุดเนี่ยมันก็มองได้แล้วก็หมุนได้รอบทิศทางเลยนะครับภาพคมชัดดีนะครับแล้วก็มองใช้งานกลางคืนได้ด้วยนะครับเป็นแบบ smart ได้นะครับ พูดคุยโต้ตอบได้นะครับราคาก็ไม่แพงมากนะจริงๆแล้วมันอยู่ที่ประมาณ 300 ปลายๆนะครับแล้วก็ได้เมมผมก็สั่งเมมพร้อมกันมาเลยนะครับอีก100กว่าบาทอีกประมาณ100กว่าบาทนะก็เป็น เซตนี้ผมได้มา514 บาทนะครับ514 บาทจะส่งเร็วด้วยนะครับเพราะส่งจากไทยก็ใครสนใจก็ตามลิงก์ไปเลยนะครับสมัยนี้มันไม่ต้องมันหมดยุคของการใช้พวกกล้องแบบ ที่มันเป็นฮาร์ดดิสก์อะไรแบบนั้นแล้วเนอะตัวนี้ก็บันทึกขึ้นคลาวด์ได้นะครับถ้าใครสั่งซื้อคลาวด์จ่ายแบบรายเดือนรายปีไว้นะครับหรือว่าใช้เป็นเมมแบบนี้ก็ดูได้หลายวันอยู่นะครับถ้าเพิ่มถ้าเป็นแบบ32กิกก็อยู่ได้อีกประมาณสัปดาห์นึงนะครับประมาณ 6-7 วันนะครับตัวนี้ผมใช้เมมอยู่ที่16กิกก็อยู่ได้ประมาณ5วันนะครับอยู่ได้ประมาณ 4-5 วันนะครับ ผมว่าโอเคนะคุ้มค่าคุ้มราคาดีนะครับมีอินฟราเรดนะครับมีเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับแจ้งเตือนภัยได้นะถ้าไปใช้งานแอปดีๆเนี่ยมันสามารถที่จะ ใช้งานให้เป็น smart home ได้แบบอย่างดีเลยนะครับก็คือหมดห่วงเวลาที่เราออกไปนอกบ้านก็จะมียามเฝ้าบ้านให้เราด้วยกล้องวงจรปิดตรงนี้นะครับหรือว่าเอาไปส่องดูสัตว์เลี้ยงส่องดูลูกหลาน หรือว่าพ่อแม่แก่เฒ่าก็ส่องแอบดูได้นะครับเอาไว้ส่องดูได้ก็เพื่อแล้วพูดคุยส่งเสียงกันด้วยภาพเสียงคมชัดมากเลยนะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ความคมชัดของภาพตัวนี้นะครับ Full HD เลยนะครับ1080เลยนะครับความละเอียด2ล้านพิกเซลด้วยทีเดียวนะครับ ก็ผมว่ามันคุ้มค่ามากอะนะครับก็ค่อนข้างที่จะแล้วมันติดตั้งง่ายด้วยนะครับเป็นขั้ว e27 แบบนี้ไงบางคนก็เอาไปใส่กับ ขั้วเก่าขั้วหลอดไฟเก่าได้เลยบางคนเป็นไฟหลุมไฟแบบที่อยู่เป็นหลุมในฝ้านะครับก็ไปหมุนใส่ได้เลยนะภาพกล้องมันจะโผล่หัวมานิดนึงนะครับก็สามารถที่เห็นได้อยู่นะ ก็ใครสนใจก็ตามลิงก์ไปนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมแชร์ไปให้กับคนที่กำลังมองหากล้องดีๆติดตั้งง่ายๆนะครับแอปใช้งานง่ายๆนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับ คนทำคลิปนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ